ยะโฮมินาเกงกิสวัสดีค่ะ พบกับ channel ของ freezecherry นะคะ ที่จะพาทุกคนมาอ่านไปด้วยกันนะคะกับ Story Event ของ Twisted Wonderland ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะจะขอพาทุกคนมาอ่านไปด้วยกันกับคำขอนะคะ หรือว่าคำอธิษฐานต่อดวงดาว ของแต่ละตัวละครในอีเวนต์นะคะ hoshi ni negai wo กันค่ะ
สำหรับคำขอของ Jade นะคะก็ คนที่มาขอเก็บดวงดาวขอพรจาก Jade เนี่ยนะคะก็จะเป็นน้องออโต้กับอีเดียนะคะซึ่งตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ห้องนอนของ Jade นะคะในหอ octavinelle ค่ะ เปิดตอนมานะคะ Jade ก็คิดนิดนึงนะแล้วก็ พูดเหมือนรำพึงรำพันขึ้นมาว่า คำขอของผมหรอครับนะแล้วก็ คิดไปอีกสักพักนึงแล้วก็บอกว่า แย่เลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคิดอะไรไม่ออกเลยนะไม่มีอะไรที่อยากจะขอเลยนะคะ ออโต้ก็บอกว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ขออะไรนะคะเราก็จะไม่สามารถที่จะเก็บดวงดาวขอพรไปได้นะคะ ทีนี้อีเดียก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยบ้าน่ามันจะเป็นไปได้หรอนะคะ เพราะว่านะคะ Jade เนี่ยนะเป็นรองหัวหน้าหอ octavinelle นะซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นมือขวาเป็นตัวแทนของอาซูลผู้ซึ่งเหมือนเป็นก้อนความโลภนะแล้วก็มักจะคิดอะไรวางแผนอะไรชั่วร้ายไว้เสมอนะคนอย่าง Jade นะที่เป็นมือขวาของอาซูลเนี่ยนะจะไม่มีความปรารถนาในใจเนี่ยมันเป็นไปได้หรอนะคะ ทีนี้นะคะ Jade ก็แบบโอ้โหไม่เชื่อใจกันเลยนะอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้อีเดียก็บอกต่อค่ะว่า ช่วยขออะไรก็ได้แบบขอส่งๆไปก่อนก็ได้แต่ว่าถ้าไม่พูดไม่ขออะไรเลยเนี่ยทางนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะคะก็เลยขอร้องให้ Jade เนี่ยขอพรนะคะแล้วก็มีการยกตัวอย่างด้วยนะว่าเนี่ยลองขออย่างนี้ก็ได้ขอให้อาซูนกับฟลอยอ่ะไม่ก่อเรื่องวุ่นวายอะไรประมาณเนี้ยนะคะทีนี้นะคะ Jade ก็บอกว่าโอ้โหสำหรับ พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยนะเพราะว่าเขาเป็นอย่างนั้นนะหรือว่ามักจะทำอะไรที่คาดไม่ถึงเสมอเนี่ยมันถึงดีไงล่ะถึงชอบอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำขอนี้น่าจะถูกปัดตกไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ Jade ก็บอกว่าอ๋อใช่แล้วเนี่ยผมนึกอะไรดีๆออกแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะขอยกคำขอของผมเนี่ยนะให้อาซูนกับฟลอยด์ดีกว่า ทีนี้นะคะ สองพี่น้องนะคะอีเดียกับออโต้เนี่ยก็งงเลยว่าแบบหมายความว่ายังไงนะคะ ทีนี้นะคะ Jade ก็พูดต่อว่าเนี่ยนะผมขอแสดงความขอบคุณนะสำหรับเรื่องราวในทุกๆวันนะคะแด่สองคนนั้นนะคะ แล้วก็ขอพรขึ้นมานะคะว่าขอให้คำขอของฟลอยด์กับอาซูนเนี่ยนะเป็นจริงค่ะ ทีนี้นะคะน้องออโต้เนี่ยก็บอกว่าโอ้โหใช้นะคะสิทธิ์ของตัวเองนะในการขอพรเนี่ยนะไปขอให้คนอื่นนะมีความสุขโหคุณ Jade Leech นี่แบบช่างเป็นคนที่แบบดีเลิศนะเป็นคนดีเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคะในขณะที่อีเดียแบบก็บอกว่าเฮ้ยทอแหลอะกำลังจะบอกว่ามันดูแบบมันดูปลอมมากมันไม่จริงเลยอะนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะคำขอเมื่อกี้นะอยู่ใน ranking อันดับหนึ่งนะของคำขอที่ไม่จริงใจที่สุดวงเล็บ ranking ของอีเดียเองนะคะ ทีนี้นะคะเจดนะคะก็ตกใจนะแล้วก็บอกว่าไม่จริงนะแล้วก็บอกว่าเรื่องที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะมันเป็นคำขอจากใจจริงนะไม่มีโกหกสักนิดหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าทั้งๆอย่างนั้นนะพวกคุณก็ไม่ยอมเชื่อใจผมนะแล้วก็เศร้าจังเลยนะแล้วก็ทำท่าเหมือนร้องไห้นะกระซิกกระซิกนะคะสไตล์คุณเจดนะ ทีนี้นะคะออโต้ก็บอกว่าเฮ้ยอย่าร้องสิคุณเจดนะ ทีนี้นะเราก็หันไปดุพี่ชายว่าเนี่ยนี่ซังนะจะไปรังแกรุ่นน้องแบบนี้ไม่ได้นะขอโทษเดี๋ยวนี้เลยนะคะ อีเดียเนี่ยก็คิดในใจอีกนะว่าแบบโหนี่ก็เป็นการร้องไห้ที่ปลอมมากอีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่านะคะก็น่าจะไม่อยากเถียงน้องนะก็เลยบอกว่าเออขอโทษขอโทษละกันอะไรอย่างนี้เชื่อนะเนี่ยที่ขอคำขอเมื่อกี้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายนะคะอีเดียก็พูดต่อว่าเอาจริงอ่ะมันจะจริงไม่จริงก็ไม่ใช่เรื่องของผมอะไรประมาณนี้นะคะ ในขณะที่เจดก็บอกว่าโอ้โหผมโอเคมากเลยดีใจมากเลยที่พวกคุณเชื่อนะแล้วก็แบบมีคำๆนิดนึงนะทีนี้ก็บอกว่าโอเคแล้วก็เชิญรับดวงดาวขอพรนี่นะแล้วก็กลับไปได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ นะคะน้องออโต้ก็บอกว่า ขอบคุณนะครับคุณเจดลีชนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าคำขอของคุณเป็นจริงก็คงจะดีสินะ
สำหรับคำขอของฟลอยด์นะคะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องนอนของฟลอยด์คุงกันนะคะ เปิดมานะคะ ฟลอยด์ก็บอกว่าคำขอของฉันก็คือ ขอให้ได้รองเท้าคู่ใหม่นะคะ ทีนี้นะคะก็น้องออโต้เนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยคุณฟลอยลีชนะคะก่อนหน้านี้เห็นว่าตั้งใจดูแคตตาล็อกรองเท้ามากๆเลยแสดงว่าชอบรองเท้าจริงๆใช่ไหมเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะในขณะเดียวกันนะคะอีเดียบอกว่า ถ้าอยากได้รองเท้าก็ไปซื้อเอาสิทำไมจะต้อง ลำบากนะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาขอพรกับดวงดาวด้วยนะคะ
Floyd นะคะก็บอกว่าโหโฮตารุอิกะเซมไปเนี่ยไม่เข้าใจเลยนะคะ ชื่อที่ Floyd เรียกอีเดียเนี่ยนะคะก็คือมันคือโฮตารุอิกะนะคะก็คือเป็นปลาหมึกหิ่งห้อยนะมันก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันจะเรืองแสงเวลาที่มีสิ่งเร้าภายนอกนะคะเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้เนาะอ่ะทีนี้กลับมาที่เนื้อเรื่องของเรานะคะก็คือ Floyd นะบอกว่าเนี่ยรุ่นพี่โฮตารุอิกะเนี่ยไม่เข้าใจเลยนะว่าของแบบนี้เนี่ยนะมันไม่ได้ได้มาง่ายๆไงล่ะถึงต้องอธิษฐานขอพรนะคะ ทีนี้นะคะ Floyd เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดรูปนะรองเท้าที่ฉันอยากจะได้เนี่ยให้ดูนะแล้วก็หยิบมือถือมาเปิดให้นะแล้วก็บอกว่า เนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยถึงมันจะเป็นรองเท้าที่ รองเท้าธรรมดาธรรมดานะเป็นรองเท้าผูกเชือกนะคะดูเหมือนจะธรรมดาแต่ว่าตรงปลายรองเท้านะตรงปลายเท้าเนี่ยมันเท่มากเลยไม่ใช่หรอนะเอามาอวดนะคะ ทีนี้นะคะน้องออโต้ก็บอกว่าว้าวนะคะ รองเท้าเนี่ยนะมันมีสีน้ำเงินอมดำนะแล้วมันก็ดูเท่มากๆเลยนะคะทีนี้นะคะ Floyd เนี่ยก็หันไปชมนะว่าคลีโอเน่จังนะคะหรือว่าชื่อของ ฉายาที่ Floyd เรียกน้องออโต้นะคะนี่จะแปลว่านางฟ้าทะเลนะคะก็ บอกว่าโอ้โหนายเนี่ยนะตาดีนะเนี่ยมองไปจุดที่ดีทีเดียวเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้ว Floyd เนี่ยค่ะก็ขยายความต่อว่า สีของรองเท้าตรงนี้เนี่ยนะคะมันเป็นสีที่ ช่างทำรองเท้าเนี่ยนะเขาย้อมแบบทีละคู่ทีละข้างเลยนะคะย้อมด้วยมือเลยนะ ซึ่ง Floyd เองเนี่ยนะคะก็อยากจะได้รองเท้าที่ ทำออกมาเพื่อตัวเองนะทำเป็นสีของตัวเองโดยเฉพาะเหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะอีเดียก็แบบโอ้โหพยักหน้าแล้วนะเริ่มแบบโอ้โหนี่รองเท้ามันก็ มีการทำเหมือนสร้างเฉพาะตัวนะเป็น original เหมือนกับการต่อกันพลาเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทีนี้นะคะอีเดียก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะก็คือ ที่อีเดียตกใจนะคะก็เป็นเพราะว่าเหลือบไปเห็นชื่อแบรนด์นะคะบนหน้าจอโอ้โหชื่อแบรนด์เนี่ยนะมันเป็นชื่อที่แบบแบรนด์หรูมากแบรนด์เนมเลยนะซึ่งแม้แต่คนที่ไม่ได้อยู่ในวงการอย่างอีเดียเนี่ยยังเคยได้ยินชื่อยังรู้จักเลยนะคะเอาเป็นว่ามันเป็นแบรนด์ที่ ดังมากๆแล้วก็แพงมากๆเลยนะคะ ทีนี้นะคะ อีเดียก็แบบว่ามองไปที่ตรงราคาด้วยนะว่าราคาเนี่ยก็คงน่าจะแพงมากเลยนะแพงน่าดูเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็ตกใจนะเพราะว่าราคาเนี่ยนะเขียนไว้ว่า คู่ละ 360,000 มาดอนนะคะ ทีนี้น้องออโต้ก็เลยบอกว่าโอ้โหเป็นรองเท้าหรูมากๆเลยนะคะ ทีนี้ Floyd ก็เลยบอกว่าก็นี่ไงเห็นไหมถึงบอกแล้วไงว่ามันไม่ใช่ของที่จะได้มาง่ายๆนะคะ ทีนี้นะคะฟลอยก็บอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยนะ ปีนี้เนี่ยก็คือขนาดของเท้าเนี่ยนะมันก็ขยายใหญ่ขึ้นกว่าปีที่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คงจะต้องมานั่งวัดไซส์นะมานั่งปรับในเรื่องของรูปร่างรองเท้าใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้นะคะพออีเดียได้ยินนะเขาก็ตกใจนะว่าเฮ้ยนี่กำลังจะบอกนะว่ารองเท้าเนี่ยนะมันมีการ เขาเรียกว่าอะไร full scratch นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นศัพท์ในการใช้กับพวกแบบการพลาการต่อโมเดลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือความหมายจริงๆก็คือ มีการอารมณ์แบบสร้างผลิตรองเท้านะทำรองเท้าขึ้นมาโดยเฉพาะนะให้คนใดคนหนึ่งเหมือนกันหรออะไรประมาณนี้คืออีเดียเนี่ยไม่รู้นะคะว่ามันมีการทำอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ ภาษาของอีเดียเนี่ยค่อนข้างจะแบบดูโอตาคุไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะน้องออโต้ก็เลยแทรกนะคะว่านี่ซังนะสำหรับรองเท้าเนี่ยพอ search ดูแล้วเนี่ยนะมันไม่ได้ใช้คำนั้นนะไม่ได้ใช้คำว่า full scratch นะคะแต่ว่าใช้คำว่า full order นะคะหรือว่าเป็นเรียกว่าทำตามสั่งมากกว่านะคะ ทีนี้อีเดียก็บอกโอ้เข้าใจยากจังเลยไม่เข้าใจนะแล้วก็หันไปถามว่าแล้วคนเราอ่ะแบบนักเรียนอย่างเราเนี่ยนะ จำเป็นที่จะต้องใส่รองเท้าอะไรขนาดนั้นเลยหรอนะคะทีนี้นะคะฟลอยเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะว่า ก่อนที่จะขึ้นมาบนบกเนี่ยนะคือ คุณพ่อเนี่ยสอนไว้นะคะ บอกว่า คนที่ไม่สนใจนะในจุด ความไม่มีความละเอียดอ่อนในจุดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะ จะโดนดูถูกเอาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคือคุณพ่อก็สอนอีกว่าถ้าไหนๆจะขึ้นไปบนบกแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องให้ความสนใจนะเกี่ยวกับเท้าของเรานะที่แบบใช้เหยียบบนพื้นให้มากนะคะแล้วก็บอกว่าอย่าไปเสียดายเงินนะคะ อันนี้ก็คือฟลอยด์บอกว่าเนี่ยคุณพ่อสอนมาอย่างนี้นะคะ แล้วอีเดียก็แบบเฮ้ยดูน่ากลัวจังเลยเนี่ยโอ้โหพ่อของคุณฟลอยด์นี่แบบเป็นคนยังไงกันแน่เนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ฟลอยด์ก็บอกว่าอยากจะฟังหรอแล้วก็แบบกำลังจะเอ่ยปากเล่าเลยนะว่าคุณพ่อเป็นยังไงนะคะแต่ทีนี้เนี่ยอีเดียก็แบบตัดบทพรึบเลยบอกว่าอ่ะไม่ต้องแล้วไม่ต้องเล่าให้ฟังแล้วนะไม่อยากฟังแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยรู้สึกสังหรณ์ไม่ดียังไงก็ไม่รู้เหมือนแบบถ้าไปรู้ความจริงตรงนั้นแล้วเนี่ยเหมือนจะทำให้แบบ ได้ไปรู้เรื่องราวอันโหดร้ายอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยปฏิเสธไปนะ ในขณะที่น้องออโต้ก็บอกว่า ผมเองเนี่ยนะก็ต้องพยายามนะไม่ให้โดนดูถูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะปรับ part นะคะในร่างกายนะปรับส่วนนะแบบให้ดูเป็นรองเท้าเหมือนเมื่อกี้ดีไหมนะอะไรอย่างนี้นะคะอีเดียก็บอกว่า เคสที่ฟลอยด์พูดถึงเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบเคส rare นะคะไม่ได้หากันง่ายๆน่าจะเป็นเคสหายากก็คือสรุปว่าไม่ต้องทำตามก็ได้นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงจบคลิปเลย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์หรือว่ากด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กลับมาเจอกันนะคะ ในคลิปอ่านไปด้วยกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย